ขอไล่ปฏิจจสมุปบาทหน่อยครับอาจารย์ โอ้ยมันยาวเกิน เอาแบบง่ายๆก็พอ เอาแบบสายแบบสั้นๆ ไล่ตั้งแต่ผัสสะ ผัสสะจนถึงอุปาทาน อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเรากำลังมีกันทุกคน และกำลังจมทุกข์กับมันอยู่ทุกคนเลยนะ ตั้งใจฟังดีๆนะ นี่เป็นการไล่สายปฏิจจสมุปบาท ตั้งแต่ผัสสะเป็นปัจจัยก็คือเหตุ ผัสสะเนี่ยคือสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นเหตุให้เกิดเวทนา คือความสุข ความทุกข์ ความไม่สุข ไม่ทุกข์ สามอารมณ์ พวกเรามีไหม พวกเรามีตาไหม มี มีหู จมูก ลิ้น กาย ใจไหม มี เมื่อพวกเราสัมผัสกระทบเห็น ตามองเห็น หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสทางกาย ใจและความรู้สึกในทางใจ รู้สึกความสุขความทุกข์กับสิ่งที่เราไปกระทบไหม รู้สึก อาจไปเจอในสิ่งที่ชอบบ้างก็มีความสุขบ้าง ไปเจอในสิ่งที่ไม่ชอบบ้างก็มีความทุกข์บ้าง เห็นไหม มันเกิดความสุขความทุกข์กับสิ่งที่เราแบบไม่ชอบ ไม่รู้สึกสุข ไม่รู้สึกทุกข์เลย มันก็เฉยๆใช่ไหม นั่นแหละเพราะมีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเป็นต้นเหตุ จึงเกิดความรู้สึกทางใจคือความสุข ความทุกข์และเฉยๆ สามอารมณ์นี้ เมื่อความสุขและความทุกข์และเฉยๆเกิดขึ้นแล้ว ชุย มันมาแล้ว เห็นไหมเนี่ย คางคกเนี่ย ใครถามหามัน มันมาแล้ว พระเอกเลยนะเนี่ย พระเอกของช่องเราเลยนะเนี่ย <laughs> เมื่อมีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ก็จะเกิดอะไร ตัณหา เพราะมีความสุขความทุกข์เป็นต้นเหตุ จึงเกิดตัณหาคือความอยาก เมื่อเรามีความพอใจ เกิดความชอบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว เราก็จะมีความอยากกับสิ่งนั้น เช่น เราไปห้าง ไปเจอเสื้อผ้าแบบ โอ้โห สวยมาก รุ่นลิมิเต็ด แบบสวยสุดๆ สวยแบบอลังการอย่างเงี้ย รู้สึกไง พอใจ ชอบ ชอบแล้วยังไงต่อ กระเป๋าตังค์มันชักแบบชักดิ้นชักงอแล้วตอนนี้ อยากจะควักกระเป๋าตังค์ไปทำอะไร ไปซื้อ เห็นไหม อยากได้ยัง อยากได้เสื้อแล้ว เห็นไหมน่ะ มันก็เลยควักเงินไปซื้อเสื้อ เพราะอะไร เพราะมันอยากได้ เพราะมันพอใจ เพราะเกิดจากความสุข เมื่อได้มาแล้วทำไงทีเนี้ย จากที่มันเป็นของของห้างอยู่ดีๆ เราไปซื้อมันมาเป็นของของเรายัง เป็นของของเราแล้ว ยึดมั่นยัง ยึดมั่นแล้วคืออะไร อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือเสื้อฉัน ฉันซื้อมา เงินของกู กูซื้อมา เสื้อกู ถูกต้องไหม จากที่เป็นเสื้อห้าง ตอนนี้เสื้อกูแล้ว เห็นไหม เปลี่ยนจากของห้างเป็นของกู เห็นไหม เนี่ย เพราะมีตัณหาคือความอยากเป็นเหตุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น จริงไหม จริงเป๊ะเลย เห็นไหม ถ้าเสื้อเนี่ยมันขาด มันรั่วไป หรือว่ามันหายไป หรือคนลักขโมยไป ทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ นี่แหละ ความทุกข์เกิดมาด้วยอาการอย่างนี้ เพราะสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ พวกเราลองสังเกตดูเลย พวกเราเป็นทุกคนเลย เช่น เราไปมองอะไรที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ย สมมติว่าคนในห้องเนี้ย บางคนมาเจอกูก็ชอบ บางคนมาเจอกูก็ไม่ชอบ เพราะอะไร เพราะมันมีตา มันเห็นกู มันแบบรู้สึกแบบขัดตาจังเลย ขัดหูจังเลยว่า ฟังแบบไม่แบบ รู้สึกแบบไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย มันขัดหูขัดตาอะไร เกิดความทุกข์ในใจ เห็นไหม เกิดเวทนาความทุกข์แล้ว เมื่อเกิดความทุกข์เกิดอะไรต่อ เกิดความอยาก อยากอะไร อยากที่จะสยบมัวเมากับความทุกข์นั้น แล้วก็อยากด่ากู ฟังไม่พออยากด่ากูด้วยอย่างเงี้ย บางคนชอบอ่ะก็ชม บางคนไม่ชอบก็ด่ากู ด่าพอไม่พอ